โอเคครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยแล้วกันครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ช่วงเอ่อที่ผ่านมาผมเป็นหวัดไปด้วยนะครับ อาการเหมือนโควิดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตรวจเหมือนกันไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะครับ ก็เลยไม่มีเสียงเลยนะครับ ตอนนี้เสียงก็ยังไม่หายดีเนาะ แต่ว่าเสียงเริ่มกลับมาแล้วครับ สามารถทำงานได้สอนได้นะ โอเคครับ คลิปนี้แหมไม่เสียเวลาดีกว่า มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ เนื่องจากผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะเจอมรสุมกันพอสมควรใน inbox ทั้งใน ไลน์ และ Facebook ผมก็ มีนักเรียนทักมาปรึกษาค่อนข้างเยอะครับ ทั้งพอร์ตแตกเอยโดนลากบ้าง หรือว่ากราฟมันค่อนข้างที่จะ เหวี่ยงนะครับใส่เราอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ปรึกษาผมว่ามีวิธีที่จะป้องกันหรือแก้ยังไงได้บ้างครับ หรือว่า setup ที่ผมเคยสอนไป ICT เอยอะไรเหล่านี้ครับ อยู่ดีๆมันก็โดนสับอะไรอย่างเงี้ยครับอืมมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็ต้องมีช่วงที่มันต้อง loss กันบ้าง หรือว่ามีช่วงที่มันต้องแพ้บ้างอยู่แล้วอะเนาะ โอเคครับ แต่วันนี้ผมจะมาเอาอะไรมาแนะนำเพื่อนๆได้บ้างนะครับ คลิปนี้ครับผมตั้งใจจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ Harmonic Pattern นะ แต่ยังไม่ใช่ในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะปู basic เรื่องของ Swing ให้ก่อน เพราะว่าคลิปนี้เดี๋ยวผมใน อี พี หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมจะแจกลงใน YouTube ด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ที่เอาไปต่อยอดได้ในหลาย ๆ วิชาแขนงเลย ไม่ว่าจะเป็นการนับสวิงตี trend line หรือแม้กระทั่งการนับ harmonic นับคลื่น หรือจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ก็เลยตัวนี้นะครับอาจจะยังไม่ใช่เรื่องของ harmonic หรือว่าจุดเอ่อแก้ไม้อะไรต่างๆนะครับ ที่ผมตั้งใจจะเอามาเป็นคอนเทนต์ของเอ่อคอร์สนี้จริง ๆ แต่ว่าเป้าหมายในคลิปนี้จะเน้นไปทางการดูสวิงก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์นะครับในส่วนของ ICT ที่วาดไว้ก่อนแล้วกันเอากลับมา back to basic แล้วกันครับ คลิปนี้ผมอยากให้มือใหม่อยากได้ฟังเอาไว้เนาะเพราะว่าเสื้อคนที่อาจจะเข้ามาตลาดแล้วก็ สนใจในการเรียนเทรดอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งแน่นอนครับวิชาในการเทรดตอนนี้มันมีเยอะมากนะครับและพอมันมีเยอะมากอาจทำให้เราเนี่ยไม่รู้ว่าเราต้องเรียนอะไร ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเรา match กับอะไรด้วยใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่คุณจะหนีไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะเอ่อเรียนอะไรหรืออยากจะเรียนสายไหนเนี่ยคือเรื่องของสวิงกราฟเนาะซึ่งแน่นอนครับการดูสวิงกราฟมันมีวิธีการดูหลายหลายรูปแบบมาก ซึ่งคนที่เรียนแบบเสียเงินกับผมเนี่ยแบบ VIP มันก็จะมีการนับแบบแท่งเทียนนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเป็น major swing minor swing อะไรก็ยกขอยกตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะ วันนี้ผมขอให้ทุกคนกลับมาเป็นเหมือนกับมือใหม่ที่มองกราฟไม่ออกแล้วกันครับ ถ้าใครมองกราฟไม่ออกหรือว่าไม่รู้จะเออเทรดยังไงดีครับ ลองคลิปลองดูคลิปนี้ให้จบผมคิดว่าน่าจะทำให้เพื่อนเห็นกราฟอะไรที่มันง่ายขึ้นนะครับ ลองกลับมา back to basic ดูเนาะ โอเคครับ ทีนี้ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับ ก่อนที่เราจะนำเรื่องของ swing high swing low ครับไปตีเป็นโครงสร้างราคาตีเป็น harmonic pattern หรือว่าอะไรใดๆก็ตามอะครับที่เราจะใช้ในเรื่องของ high low นะครับ ต้องเข้าใจครับว่าวิธีการอธิบายในการวิ่งราคาผมจะมองให้มือใหม่มองง่ายๆนะว่าเวลากราฟมันลงครับ มันลงมาเพื่อจะสร้างจุดต่ำสุดหรือสร้าง swing low แล้วค่อยขึ้นเห็นไหมครับ พอขึ้นแล้วพอมันพอใจครับ มันก็จะขึ้นไปเพื่อสร้าง swing high และกลับตัวลง ลงมาจนสร้าง swing low แล้วกลับตัวขึ้น ขึ้นมาจนสร้าง swing high กลับตัวลง สังเกตไหมครับว่าทุกเหตุผลในการวิ่งครับ มันวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงเพื่อที่จะทิ้ง swing low เอาไว้ ทิ้ง swing high เอาไว้ ทิ้ง swing low ไว้ ทิ้ง swing high เอาไว้ แล้วเราค่อยเอาเรื่องสวิงเหล่านี้ครับไปใช้ประโยชน์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการดูทั้งเรื่องของ เอส เอ็ม ซี เช่นการดูเบรกใช่ไหมครับ การดูเบรกว่ามันเบรกลงอะไรยังไง ขึ้นมาเหนือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เรา sell ตรงไหนได้บ้าง มีโซนอะไรนะครับ นี่คือ เอส เอ็ม ซี เนาะ หรือเอามาดู ICT ครับมีการกวาดอะไร กวาดตรงนี้ sell ได้ไหม หรือว่ากวาดตรงนี้แล้ว sell ลงมา หรือกวาดด้านล่างนะครับ บี เอส แอล เอส เอส แอล แล้ว buy ขึ้นไปอ่าจะเป็น ICT อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือแม้กระทั่งสาย trend line ครับ คุณจะมองอะไรได้บ้างเนี่ยตรงนี้เป็น breakout trend line ได้ไหม มันมีโอกาสที่จะเด้งหรือเปล่า อ่า หรือคุณจะเป็นสายอะไรได้อีกครับ อาจจะเป็นในส่วนของการใช้ Harmonic Pattern เหมือนที่ผมกำลังจะมาสอน อาจคุณอาจจะมองว่า A pattern นี้อาจจะเป็นจุดที่น่าจะกลับตัวได้นะ อาจจะเป็น butterfly อะไรอย่างนี้ อ่าก็ว่ากันไปเนาะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์เหล่านั้นได้นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าตรงไหนมันเป็นสวิงเนาะ เพราะฉะนั้นครับวิธีการที่ผมจะดูว่าอันไหนมันคือสวิงนะครับ หลักการง่ายๆที่ผมใช้เลยก็คือนะครับ เราต้องมีวิธีในการนับสวิงก่อน ซึ่งวันนี้ครับผมจะใช้เอ่อ back to basic ละกันนะ อยากให้เพื่อนๆ มือใหม่ที่สามารถดูและเอาไปทำตามได้เลยก็คือการใช้ indicator ที่เป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ซึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี ที่ใช้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกสีนะครับ เวลาอยู่ด้านบนก็เป็นสีเขียว อยู่ด้านล่างก็เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ใช้ฟรีเนาะ ซึ่งมันจะเอ่อดีกว่า เอ็ม เอ ซี ดี ธรรมดาตรงที่ว่ามันมีสีบอกเท่านั้นเอง มือใหม่ที่ดูในโทรศัพท์อะไรมันก็จะดูง่ายนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่าเอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี โฟร์ Color นะครับ หรือว่าเอ่อสี่นะครับ ตัว สี่ แล้วก็ C นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี โฟร์ Color นะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สี่ สีเนาะ เป็นเอ่อแดงเข้มแดงอ่อน เขียวเข้มเขียวอ่อนเนาะ เป็นสีสีนะครับ ไม่ต้องสนใจวิธีการใช้ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ ตัดเอาไปก่อนนะครับ ไม่ดู Divergence ไม่ดูอะไรทั้งนั้นครับ กลับมาเป็นมือใหม่ เป็น basic แล้วกัน เอาแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ วิธีการที่ผมจะใช้เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ในคลาสนี้ครับ ไม่ได้เอามาเพื่อดู Divergence หรือดูอะไรที่วุ่นวายก่อน ต้องการให้ทุกคน back to basic ก่อนนะครับ เวลา เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ด้านบนครับ หลายคนจะมองว่านะครับ เออราคาเป็นช่วงที่สะสมแรงฝั่งขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นไหมมันกำลังขึ้นตั้งแต่มันตัดขึ้นนะอ่ะลองสังเกตนะครับ เวลา เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นตรงนี้นะครับ ราคาก็จะมีการปรับตัวขึ้น พอ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงนะครับ ราคาก็จะมีการย่อตัวลงเห็นไหมครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับ เราไม่สามารถนำ เอ็ม เอ ซี ดี มาเล่นทุกครั้งนะครับ ได้แล้วมันจะกำไรจะสังเกตไหมว่า บางทีเรา sell ได้ สอง แท่งมันขึ้นแล้วเห็นไหมครับ มันก็มีบางครั้งที่ buy แล้วก็ขึ้นยาวใช่ไหม buy แล้วก็ขึ้นยาวอะไรเงี้ยอ่ะแน่นอนครับคุณอย่าเพิ่งไปคิดเรื่องระบบเทรดนะที่แบบจะเอามันไปเทรดเป็นระบบเล่นหน้า buy อย่างเดียวดูเส้น อี เอ็ม เอ อะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรขนาดนั้นก่อนนะ อันนี้ให้ผมผมต้องการที่ให้คุณเข้าใจว่า ผมจะแบ่งราคาออกเป็น สอง เฟสครับคือเฟสตอนที่มันกำลังขึ้น กับตอนที่มันกำลังลง โดยผมแบ่งจากอะไรครับ ผมแบ่งจากสีของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ด้านล่างเป็นสีแดงนั่นคือหมายความว่ามันกำลังลงครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสีเขียวแสดงว่ามันกำลังขึ้นครับกำลังฟอร์มตัวขึ้น หรือกำลังลง อ่า เป็นสีแดงด้านล่างนะครับ สีเขียวกำลังขึ้น ทีนี้จำทฤษฎีที่ผมสอนเมื่อกี้ได้ไหมครับ ผมบอกว่าวิธีการมองให้กราฟมันง่ายครับ ให้คุณจำไว้ว่าเวลากราฟมันกำลังขึ้น มันขึ้นไปเพื่อสร้าง swing high เวลามันลงมันก็ลงมาเพื่อสร้าง swing low นะครับ เพราะงั้นทุกการขึ้นลงของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ มันจะทิ้ง swing high และ swing low เอาไว้เสมอนะครับ มาลองทำไปพร้อมกันครับ วิธีดูดูยังไงครับ เช่นตรงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสีแดง นั่นหมายความว่ามันกำลังลงใช่ไหมครับ ซึ่งการลงมันก็คือลงไปเพื่อสร้าง swing low ครับ เราลองดูซิว่าในกล่องตรงนี้ครับ หรือในบริเวณที่มันเป็นสีแดงตรงนี้ ตรงไหนครับของกราฟที่ราคาต่ำสุด เราจะเอาตรงนั้นเป็น swing low ครับ อย่างเคสนี้ครับ ตรงนี้ต่ำสุดเนาะในบริเวณที่มันกำลังสร้างเป็นโซนสีแดงนะครับ คือสร้าง swing low นะครับ จุดต่ำสุดคือตรงนี้ เราเอาตรงนี้เป็น swing low ครับ ปึ๊บ อ่า นะครับ ต่อมาครับ สีเขียวทั้งหมดนี้คือช่วงที่มันกำลังพยายามสร้าง swing high ครับ เราลองดูซิว่าในบริเวณทั้งหมดนี้ครับ จุดไหนเป็นจุดสูงสุดครับ เราจะเอาจุดนั้นเป็น swing high ในบริเวณนี้ทั้งหมดเนาะ ก็น่าจะเป็นยอดนี้นะครับ สูงสุด วิธีการดูสวิงนะครับ เราไม่ได้ดูว่าภูเขา เอ็ม เอ ซี ดี อันไหนสูงสุดนะ ไม่ใช่ไปเลือกอันนี้นะครับ ไม่นับอย่างนั้นนะ ผมจะมองว่าใน area ทั้งหมดที่มันพยายามสร้างสวิงนะครับ มันมีการทิ้งสวิงไว้ตรงไหนนะครับ ที่จุด high อ่า จุดไหนสูงสุดนะครับ อ่า ต่อมาพยายามสร้าง low ครับ ในบริเวณนี้นะครับ อันไหนต่ำสุดเอ่ย ถ้าดูด้วยตาเลยก็น่าจะตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยน่าจะตรงนี้เลยต่ำสุดนะครับ ตรงจุดเริ่มของมันเลยต่ำสุดละ ย้ำอีกครั้งนะครับ ห้ามเอา เอ็ม เอ ซี ดี ไปเล่นตามสีนะ แบบสีแดง sell นะคุณ sell ตรงนี้นี่ซวยนะครับ sell อย่างนี้นะมันลากขึ้นเลยนะ ไม่เอานะครับ แบบนี้ไม่เอา โอเค ทีนี้มาดูกันต่อครับ ฝั่งต่อมาครับ ราคาขึ้นอยู่ด้านบนเป็นสีเขียว แสดงว่ามันขึ้นไปเพื่อสร้าง swing high ครับ swing high จะไปจบตรงไหนก็ใน area ทั้งหมดนี้นะครับ ตั้งแต่มันพยายามสร้างนะครับ ทั้งหมดนี้เลย ใครสูงที่สุดไม่ได้ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดูบนราคาเนาะ ใน area เดียวกันครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ จนหมดเวลาเนี่ย จุดที่สูงสุดนะครับ ก็น่าจะเป็นบนยอดข้างบนนี้เนาะ นี่ตรงนี้ครับ โอเค และปัจจุบันครับ ราคาก็ลงมาด้านล่างเนาะ เป็นเป็นสีแดงแสดงว่ากำลังกำลังพยายามสร้าง swing low ครับ ซึ่งนะครับ ข้อดีของการดู เอ็ม เอ ซี ดี อย่างนี้เราจะรู้ว่ามันสร้างเสร็จหรือยังด้วยจากการที่มันเปลี่ยนสีครับ ถ้ายังเป็นสีแดงอยู่นะครับ เราอย่าเพิ่งมั่นใจว่าตรงนี้เป็น swing low นะ จนกว่ามันจะมีสีเขียวขึ้นมาครับ การที่มีสีเขียวขึ้นมานั่นบ่งบอกถึงการที่ราคามันลงเสร็จแล้วครับกำลังเปลี่ยนเป็นฝั่งขึ้นกำลังไปสร้าง high แล้ว ยืนยันว่า low เนี่ยจบแล้วนะครับ ค่อยมา mark ตัวนี้เป็น low เนาะ แต่เหมือนปัจจุบันครับราคากำลังเป็นสีเขียว นั่นหมายความว่ามันกำลังขึ้นไปสร้าง high ครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่จบมันอาจจะขึ้นอีกก็ได้นะครับ อาจจะมีเขียวต่อมาก็ได้ เพราะงั้นผมจะยังไม่ระบุอันไหนอันหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอันนี้หรืออันนี้เป็น high ก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นอันไหนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเขียวต่อไปก็ได้ อาจจะไปมี high ที่สูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นการจะรับการจะ mark swing high swing low ได้นะครับ อยากจะให้มันมีการนะครับจบในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี เปลี่ยนฝั่งก่อน เราจะได้มั่นใจว่าอ๋อโอเค มันมีการเปลี่ยนฝั่งแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลบช่วงส่วนแบ่งไป ทีนี้ครับเราตีอย่างนี้ไปเพื่ออะไรครับ ปึ๊บเดี๋ยวย่อปิด เอ็ม เอ ซี ดี ไปก่อน คุณเห็นอะไรไหมครับว่าคุณจะเริ่มเห็นโครงสร้างราคาครับลักษณะการวิ่งของมัน ซึ่งคุณจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้หลายอย่างครับตี trend line ก็ได้ low ถึง low ถึง low ครับ คุณจะรู้แล้วว่า channel เป็นขาขึ้นอ่ะ copy มาทำ channel ก็ได้ อ่ะลองลองลองวางดูครับว่าตรงไหนสัมผัสกันเกินสองครั้งขึ้นไปครับ ก็น่าจะมีอันนี้กับตรงนี้เนาะที่สัมผัสกันสองครั้งอ่ะ คุณเริ่มเห็น channel แล้วเห็นไหมอ่านะครับนี่คือประโยชน์เห็นไหม trend line ก็ใช้ได้ ไอ ซี ที แหละทำอะไรบ้าง อืมคุณอาจจะมองว่าโอเคนี่เป็น อี อาร์ แอล ครับเป็นช่วงที่มันเบรกขึ้นนะครับ เอส เอ็ม ซี ก็ได้นะครับอาจจะมองเป็น break of structure ฝั่งขึ้นก็ได้นะครับอ่าหรือประโยชน์อื่นนะคุณมองสี่สวิงอย่างนี้ คุณอาจจะเห็นว่าโอเคนี่น่าจะเป็น minor break นะถ้าเป็น เอส เอ็ม ซี อันนี้ผมขออนุญาตพูดแบบเอ่อให้คุณคนที่เรียน เอส เอ็ม ซี มาก่อนนะเห็นไหมครับย่อไม่ถึงห้าสิบไม่ถึงสามสิบแปดอะไรอย่างนี้อาจจะเป็น minor ก็ได้อ่านะครับหรือบางคนจะมานับขึ้น Elliott Wave ครับ ก็ได้นะอาจจะมีคุณอาจจะนับหนึ่ง สองมาจากข้างล่าง ก็ได้ คุณอาจจะนับมาจากข้างล่างอืมอาจจะนับเป็นสมมตินะอันนี้ผมสมมติเฉยๆนะหนึ่ง สอง สามยาวกว่าหนึ่ง สี่อ่ะห้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ อืมก็จะทำอาจจะนับว่าทั้งหมดนี้เป็น impulse wave ก็ได้นะครับอาจจะทำ A B C แล้วขึ้นต่ออะไรมันทำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับแต่เป้าหมายของผมในบทเนี้ยคือต้องการให้เพื่อนๆมองการหาสวิงอันแบบง่ายๆนะครับเป็น to basic ให้ได้ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของกราฟกันแน่นะครับแล้วพอคุณรู้แล้วว่าคุณอยู่ตรงไหนของกราฟเนี่ยคุณจะได้ไม่หลงทางครับว่าเทรนด์มันเป็นเทรนด์อะไรนะครับอย่างน้อยนะครับไม่ว่ามันจะเป็น major minor จะเป็นคลื่นหลักคลื่นรองอะไรอย่าเพิ่งไปสนในขั้นสูงก่อนมองแค่นี้คุณจะรู้เลยว่าหน้า buy มันได้เปรียบมากกว่าเนาะโฟกัส buy ยังไงนะครับคลื่นราคากำลังเป็นทางไหนอะไรยังไงอย่างน้อยคุณจะเริ่มเห็นสวิงแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีเป็นเอ่อรูป harmonic เป็นรูปอะไรเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันครับเราค่อยไปเชื่อมกันว่าอันไหนเป็น X เป็น A เป็น B เป็น C เป็นนู่นเป็นนี่อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันว่าเราต้องเชื่อมอันไหนยังไงนะครับในคลาสนี้บทแรกเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนะมองสวิงตรงกันให้เป็นระบบก่อนเนาะมันจะได้ ง่ายๆนะครับเวลามองเพราะว่าถ้าผมไม่เอาเรื่องนี้มามาปูเป็นเรื่องแรกก่อนครับเกรงว่าพอสอนนักเรียนตีสวิงไปแล้วตี harmonic ไปแล้วเรียนสูตรกันไปแล้วที่สามารถค้นหาได้ตาม Google น่ะสุดท้ายก็จะเตี่ยไม่เหมือนกันเพราะว่าเรามอง เอ็กซ์ เอ หรือว่าเรามองชุดคลื่นสวิงไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับถ้าผมลบไอ้ที่เราตีกันชุดนี้ออกไปนะ และทุกคนว่าสวิงของแต่ละคนเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนครับส่งมาให้ผมดูน่าจะไม่เหมือนกันแน่บางคนอาจจะมองอย่างนี้ ละเอียดเลยใช่ไหมครับ อ่าทำให้ เอ็กซ์ เอ แต่ละคนเนี่ยก็มีไม่เท่ากันหรือบางคนอาจจะมองอย่างนี้เลยชุดเบลเลอร์เลยก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งมันทำให้ตัวนักเรียนและตัวผู้สอนเนี่ยอาจจะมองสวิงไม่เหมือนกันได้ครับผมเลยเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกก่อนเนาะเราจะได้เห็นในเรื่องของชุดสวิงเหมือนกันครับและอย่างน้อยๆเพื่อนๆจะได้เห็นโครงสร้างราคาเนาะอันนี้ผมจะเรียกเป็น day หนึ่งนะครับแต่เวลาใช้งานจริงอ่ะไม่จำเป็นนะคนที่เทรด day trade เอ็ม สิบห้า คุณก็สามารถทำได้ เอามาลองดูครับ ปึ๊บอ่ะลองดูครับสวิงวิ่งยังไงครับ ชื่นอยู่ด้านบนสีเขียวแสดงว่ากำลังสร้าง high ครับลองดูซิว่าในทั้งหมดที่มันพยายามสร้าง high ตรงไหนสูงสุดครับ น่าจะเป็นตรงนี้ high ต่อไปสีแดงแถวนี้ครับสร้าง low ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับใน area ตรงนี้ต่ำสุดละ ขึ้นมาสร้าง high ครับ high ก็น่าจะเป็น ตรงนี้นะครับลงมาสร้าง low เป็นตรงนี้ขึ้นมาสร้าง high เป็นตรงนี้แล้วปัจจุบันกำลังสร้าง low แต่ low ยังไม่เสร็จเนาะเรายังไม่รู้ว่ามันจะลงไปอีกหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าตรงนี้เป็น low เนี่ยอยากให้ราคามุดหมุนกลับขึ้นมาฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับอะไรประมาณนี้ ทีนี้ผมมี trick ให้นะครับเห็นไหมว่าพอคุณเริ่มเห็นสวิงเนี่ย คุณจะรู้ครับว่าราคาเป็นยังไงคุณจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อเลยคุณจะตี trend line ก็ได้ อืมคุณจะ channel line อย่างนี้ก็ได้ อืมเห็นไหมคุณจะทำเป็น channel trend line ได้หรือหาจุดสัมผัส ตรงไหนได้บ้างที่แบบสัมผัสสวยๆ อ่ะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันสัมผัสสวยดี อันนี้ผมสมมุตินะ อาจเป็นงี้ก็ได้เนี่ยอาจจะมองว่าเนี่ยสัมผัสตรงนี้หนึ่งสัมผัสตรงนี้สองตรงนี้สามอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์กันได้ครับว่าคุณจะเอาไปทำอะไร หรือจะมองว่าเป็นเทรนขาลงแล้วคุณจะรอ sell ตอนที่เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นสีแดงข้างหน้าอีกก็ได้อันนี้ก็คือผมพูดถึงการประยุกต์เนาะอย่าไม่ถือไม่ถือว่าเป็นการเอ่อทำเป็นระบบแล้วกันในเพื่อนๆนำไปพัฒนาต่อก็ได้นะครับจุดแรกอยากให้มองเรื่องของสวิงเหมือนกันครับเพราะเดี๋ยวในเอ่อบทหน้าเดี๋ยวผมจะพาลองไปเชื่อมนะครับในส่วนของ สวิงนะครับว่าเราจะลากเป็น เอ็กซ์ เอ บี ซี ยังไงเราจะดูชุดเป็นรูปอะไรยังไงต้องเชื่อมอะไรจากไหนไปไหนนะครับเป็น pattern อะไรไงมีการวัดขึ้นยังไงครับว่า เอ บี เท่ากับ ซี ดี ยังไงอ่าเนี่ยสมมติจากนี้ไปนี่ มันน่าจะจบ แถวนี้นะอ่าเนี่ยอะไรเงี้ยเออนะครับเราจะมาวัดเรื่องของกลุ่มก้อนราคากันว่าอ๋อมันวิ่งอะไรยังไงนะครับประมาณนี้ก็คลิปสั้นๆคลิปนี้แล้วกันนะครับก่อนจบเดี๋ยวผมลองทำให้ดูอีกสักตัวแล้วกันนอกจากทองคำก็ลองใช้คู่เงินบ้างก็ได้นะครับเช่น สมมติ อี ยู แล้วกันครับนั่นก็เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะเทรดกันเนาะ time frame สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้อะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่เราไม่มีสวิงในการดูที่ชัดเจนครับบางคนอาจจะตีแบบสับอย่างนี้ เนี่ยบางทีคุณจะมาเจอช่วง sideway สับๆอย่างเงี้ยเอาอันไหนกันแน่อันไหนเป็น high เป็น low อะเริ่มมั่วแล้วเห็นไหมครับมันจะเริ่มมองยากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหลักการที่ชัดเจนมาลองดูครับว่าอันไหนเป็น high เป็น low ตรงนี้ทั้งหมดนี้คือพยายามสร้าง high เนาะดูซิว่า high สูงสุดแถวนี้คือตรงไหน น่าจะเป็นตรงนี้นะครับต่อไปพยายามสร้าง low ครับก็น่าจะเป็นตรงนี้ ขึ้นมาพยายามสร้าง high ครับก็อันนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการสร้าง low นะครับ low ลงมาต่ำสุดคือตรงนี้นั่นเองนะครับปัจจุบันพยายามสร้าง high อยู่ซึ่งไม่รู้ว่า high จะไปได้ถึงไหนเรายังไม่รู้นะครับแต่โครงสร้างราคาปัจจุบันคุณจะเริ่มเห็นแล้วครับว่าเทรนด์เป็นขาลงหรือโครงสร้างเป็นขาลงแน่ๆเห็นไหม ชุดราคานะครับ trend line เป็นชุดขาลงเนาะ swing high ต่ำลง swing low ก็ต่ำลง เนี่ย swing low อ่ะเนี่ยต่ำลงอย่างนี้เอามาอ้างอิง channel ฝั่งบนก็ได้อ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้ เอออะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับคุณก็จะพอเห็นแนวทางว่าโอเคคุณต้องโฟกัสอะไรแล้วคุณจะเป็นสายฟิโบนัชชีที่เอาไปตีในส่วนของสวิงก็ได้นะครับว่าอ่าเดี๋ยวฉันอาจจะมีเป็นแนวตรงแนวต้านที่ สามสิบแปด นะครับแนวตรงแนวต้านที่ ห้าสิบ ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตามระดับฟิโบสำคัญต่างๆก็ว่ากันไปครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้กันในภายภาคหน้าอีกทีนะครับแต่ใน part นี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเห็นพ้องต้องกันในเรื่องของสวิงเดียวกันก่อนว่าโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ที่ผมจะนำไปสอนในการตี โครงสร้างราคาต่างๆหรือ pattern harmonic ต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ยังไงนะครับมันจะเป็นรูปอะไรยังไงต้องดูจากไหนไปไหนอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปว่ากันในคลาสหน้านะครับก่อนจบตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อขายของไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายคนอาจจะอยากเรียนกับผมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าราคามันแพงไปไหมหรือมันอะไรอย่างเงี้ยครับผมพูดไว้ก่อนเลยว่าราคาผมไม่ต้องไปคิดเวอร์วังครับมันไม่ใช่หลักหมื่นแน่นอนอธิบายเป็นคอร์สตรงนี้แล้วกันครับผมจะสอนสองคอร์สเนาะก็คือแบบสามวันกับแบบเอ่อหกวันนะครับ เจ็ด part นี่คือเจ็ดเนื้อหานะครับแต่แบ่งเป็น part ละเอ่อครึ่งหนึ่งเนาะถ้าเรียนแบบสามวันนะครับจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนเอ่อหกวันก็อยู่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเนื้อหาก็เป็นดังนี้เลยนะครับมีทั้งเรื่อง Harmonic มีทั้ง เอส เอ็ม ซี ไอ ซี ที ต่างๆที่ผมสรุปมาแล้วเอาแค่เนื้อนะบอกไว้ก่อนก็คือส่วนไหนที่เป็นน้ำหรือผมบอกว่าไม่ได้ใช้ก็อาจจะไม่ได้เอามาสอนในคลาสนี้เพราะงั้นสำหรับคนที่อยากได้เนื้อหาเต็มๆหรืออยากรู้แบบลึกๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการจะเอาแค่วิธีการใช้งานหรือว่า เรียนแล้วเอาไปเทรดจริงๆอ่ะอ่ะผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองน่าจะสอนในสไตล์นั้นถนัดมากกว่านะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่ถนัดไม่ถนัดน้ำเหมือนกันเพราะว่ามันบางอย่างไม่ได้ใช้ผมเองก็ลืมเหมือนกันนะนะก็เลยอาจจะคัดมาครับในในส่วนที่ตัวเองใช้จริงๆนะครับประมาณนี้ก็จะมีสองคลาสครับส่วนถ้าเกิดว่าเอ่อปีหน้าเป็นต้นไปผมจะอัพราคาเนาะก็สามวันเนี่ยจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะขึ้นไปเป็น หกพันเก้าร้อย แทนเนาะส่วนอันเจ็ดส่วนไออันหกวันที่เป็น หกพันเก้าร้อย เนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นหลัก เก้าพัน หรือหลักหมื่นละก็ค่อยว่ากันไปนะครับส่วนคลาสวิดีโอก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่งบไม่ถึงก็มาเรียนคลาสวิดีโอได้นะครับก็จะราคาถูกลงมาเนาะเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วก็ยังเก็บราคานี้มาให้แล้วกันนะครับถ้าใครที่สนใจเรียนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับใน ไลน์ ด้านล่างแล้วกันนะครับแอดไลน์มาก็ได้เนาะ ไอ ดี ไลน์ Armsixz นะครับผมจะทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันเนาะ โอเคครับใครมีคำถามใดๆก็เอ่อคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปหรือว่าทักไลน์มาคุยกันได้ครับไม่ต้องเกรงใจนะครับถึงจะไม่ได้สมัครเรียนก็ทักมาคุยได้ครับไม่ซีเรียสเนาะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะทำให้เพื่อนๆเห็นสวิงชุดแรกเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆก่อนจะไปสู่ในเรื่องของ harmonic หรือว่าการตีชุดสวิงต่างๆในอนาคตนะครับอย่างน้อยๆเอ่อคนที่นับแท่งเทียนไม่ถนัดหรือว่าดูมือมือถือก็จะได้เห็นสวิงเดียวกันแล้วก็มั่นใจได้ว่าเราไม่ได้ตีสวิงเล็กเกินไปนะครับเพราะอย่างน้อยๆครับคือคุณได้สวิงเหล่านี้อย่างน้อยคือฟิโบนัชชีคุณต้องได้เทรดแล้วอะเช่นเห็นไหม หกสิบจุดแปด คุณต้องได้ sell แล้ว อะไรแบบนี้อย่างน้อยคุณก็ต้องมีแบบจุดอ้างอิงที่มั่นใจได้ว่าฉันไม่ได้จินตนาการหรือมโนไปเองเพราะว่าหลายคนที่เรียนไปแล้วใช้ไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากการตีสวิงผิดนะคุณเชื่อป่ะเนี่ยบางคนมอง high นี้ low นี้ high นี้ low นี้ขึ้นมาพอ sell แหกเอาเบรกบนต้อง buy นี่หว่าพอคุณลงมา buy เอาลงต่ออะไรวะเนี่ยเห็นไหมบางทีระบบมันไม่ได้แย่ครับแต่มันอาจเกิดจากการที่เราแค่มองสวิงผิดไปเองเพราะงั้นคลิปนี้ผม จะมาสอนให้คุณดูสวิงให้ถูกแล้วกันนะครับผมขอไม่ใช้ว่าถูกดีกว่ามันอาจจะเวอร์ไปให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าทำให้การดูสวิงของคุณดีขึ้นนั่นเองครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลาสหน้าละกันนะครับสัก อี พี ถัดไปที่เป็นเรื่องของเอ่อการที่จะนำสวิงตรงนี้ไปตี Fibo เพื่อวัดหาจุดกลับตัวราคาต่างๆนะครับแต่คลิปต่อไปไม่ได้แจกฟรีนะอ่าถ้าใครอยากเรียนก็แอดไลน์ลงมาได้ครับเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของทั้งชุดวิดีโอแล้วก็แบบเรียนตัวต่อตัวไว้ให้ครับผมและเจอกันในคลิปหน้าครับ